หงแดงลิเวอร์พูลซวยซ้ำซวยซ้อนหลังจากแพ้แมนซิตี้คาบ้านแต่โดมินิกโซโบสไลอาจจะพลาดลงสนามนานถึง 3 นัด สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมธงคอบอลจริงต้องมุมธงนะครับวันนี้ยังคงมีข่าวสารความเคลื่อนไหวรวมไปถึงคอนเทนต์ฟุตบอลจากทั่วโลกมาอัปเดตกันเหมือนเดิมครับก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมุมธงไว้หน่อยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวรวมไปถึงคอนเทนต์ฟุตบอลที่นำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ขอไปเกาะติดเรื่องราวควันหลงนะครับของศึกบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็ปรากฏว่ามีประเด็นที่น่าสนใจไม่น้อยนะครับโดยเฉพาะเกมระหว่างลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้ซึ่งเกมนี้แน่นอนนะครับทั้ง2ทีมก็อยู่ในสภาพที่ต้องการเก็บ3แต้มให้ได้นะครับโดยเฉพาะฝั่งของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลเนี่ยตอนนี้หล่นไปอยู่อันดับ6นะครับดังนั้นก็ต้องทำคะแนนนะครับเพื่อไล่ทีมอันดับ5ซึ่งเป็นโควต้าของศึกบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้นะครับส่วนฝั่งของแมนซิตี้ก็ยังคงไล่ล่าแชมป์อยู่นะครับแต่ก่อนหน้านี้ก็โดนฝั่งของทางอาร์เซนอลทำคะแนนทิ้งห่างไปถึง9คะแนนนะครับพวกเขาก็ต้องกระชับพื้นที่ในตารางคะแนนเนี่ยให้ใกล้อาร์เซนอลอย่างต่อเนื่องนะครับเกมนี้สู้อย่างสนุกสูสีนะครับแม้ว่าในช่วงหลังฟอร์มของลิเวอร์พูลจะดีขึ้นมาขณะที่แมนซิตี้จะแผ่วลงไปแต่ว่าเจอกันทีไรนี่แลกกันสนุกสุดท้ายนะครับเป็นลิเวอร์พูลที่ได้ประตูขึ้นนำก่อนจากโดมินิกโซโบสไลนะครับแต่ว่าแมนซิตี้ก็มาเร่งเครื่องนะครับได้ประตูตีเสมอจากเบร์นาโดซิลวานะครับแล้วก็มาได้ประตูปิดกล่องครับจากจุดโทษของเออร์ลิงฮาแลนด์ซึ่งแน่นอนเกมนี้มีประเด็นที่น่าสนใจโดยเฉพาะในช่วงทดเจ็บนะครับนักเตะของลิเวอร์พูลนี่กรูขึ้นไปหมดเลยนะครับอยู่ที่หน้ากรอบเขตโทษของทางแมนซิตี้นะครับรวมไปถึงอาริสันเบเกอร์ซึ่งจังหวะที่ทางลิเวอร์พูลเล่นฟรีคิกแล้วก็โดนสวนกลับเร็วนะครับก่อนที่เป็นรายานเชอร์กียิงบอลจากบริเวณเกือบกลางสนามนะครับตุงตาข่ายเข้าไปแต่อย่างไรก็ตามครับผู้ตัดสินกับริบประตูนี้นะครับเพราะว่ามีจังหวะที่ดึงกันนะครับก็เป็นโดมินิกโซโบสไลนะครับที่ไปดึงเออร์ลิงฮาแลนด์ที่จะพยายามวิ่งนะครับไปบังฟุตบอลแต่ว่าฮาแลนด์เองก็ใช้เหลี่ยมบอลของตัวเองดึงโซโบสไลเช่นเดียวกันนะครับในจังหวะที่โซโบสไลกำลังจะเข้าไปถึงบอลแล้วก็พยายามที่จะเคลียร์บอลให้ไม่เข้าไปซุกก้นตาข่ายนะครับแต่สุดท้ายจังหวะดึงของฮาแลนด์ก็ไม่ทันบอลก็ไปซุกก้นตาข่ายได้สำเร็จนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับผู้ตัดสินเขาก็ไม่ได้ดู VAR นะครับไปดู VAR แล้วสรุปก็จะกลับมานะครับให้ใบแดงกับโซโบสไลนะครับในจังหวะที่ฮาแลนด์กำลังจะพุ่งขึ้นไปข้างหน้าไปดึงแล้วก็ไปขัดขวางการเล่นของฮาแลนด์แล้วก็ที่สำคัญโซโบสไลเป็นนักเตะคนสุดท้ายในสนามด้วยนะครับก็ทำให้เขาโดนใบแดงไปแล้วก็ประตูที่ แมนซิตี้นะครับยิงได้จากเชอร์กีก็โดนริบก็สรุปผลการแข่งขันเกมเมื่อคืนเนี่ยก็ทำให้ทางแมนซิตี้ชนะลิเวอร์พูลเพียงแค่ 2-1 แทนที่จะเป็น 3 ประตูต่อ 1 นั่นเองนะครับซึ่งใบแดงของโซบอสไลเนี่ยมันส่งผลกระทบเต็มๆกับลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนนะครับอย่างที่แฟนบอลทราบกันดีว่าโซบอสไลเนี่ยก็ถือว่าเป็นลูกรักแล้วก็เป็นนักเตะสำคัญนะครับในระบบของอาร์เนอร์สล็อตแล้วก็ที่สำคัญการที่โซบอสไลโดนใบแดงแบบนี้แบบ direct แบบนี้นะครับโอกาสที่จะโดนแบนถึง 3 นัดมีสูงเลยทีเดียวครับถ้าโดนแบน 3 นัดก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ซวยซ้ำซวยซ้อนสำหรับแฟนบอลแล้วก็นักเตะทีมลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่านอกจากจะแพ้แมนซิตี้แล้วโซบอสไลก็ยังมาเสียใบแดงแล้วก็จะโดนแบนอีกถึง 3 เกมแน่นอนครับการขาดไปของโซบอสไลเนี่ยทำให้ส่งผลกระทบต่อลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนครับนี่ก็เป็นควันหลงหลังเกมนะครับของศึกฟุตบอลบิ๊กแมตช์ซูเปอร์ซันเดย์ครับระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้นะครับก็ต้องไปลุ้นกันในเกมต่อไปนะครับว่าลิเวอร์พูลจะสามารถ comeback กลับมาเก็บ 3 แต้มได้หรือไม่ส่วนแมนซิตี้จะเดินหน้าเก็บ 3 แต้มต่อเนื่องและก็แซงอาร์เซนอลได้หรือเปล่าเป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆครับสำหรับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงโค้งสุดท้ายสุดๆกันแล้วครับนี่เป็นข่าวสารของไหวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้แต่ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมุมธงไปด้วยแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ